เจ้าตัวนี้นะครับเป็น เงือกหัวแรดนะครับโหตรง ตรงหัวนี่แบบผมเหมือนเหมือนแรดเลยนะฮะก็ จากแขวงทางหลวงชัยนาทนะครับ สำนักงานทางหลวงที่สิบสองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เป็นนกเงือกขนาดใหญ่นะครับมีความยาวลำตัวมาหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียมีลักษณะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ส่วนมากก็พบในมาเลเซียนะครับแล้วก็พบในประเทศไทยทางทางภาคใต้นะครับ ก็ใต้ๆเขาบรรยายไว้ว่าตั้งแต่สงขลานะครับ อยู่ในระดับความสูงไม่เกิน สี่พัน ฟุตหรือ หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับ ตัวผู้ก็จะเป็นฝ่าย ไปหาอาหารมาให้แม่นกและลูกนกนะครับแล้วก็เมื่อลูกนก เติบโตขึ้นจนคับโพรงครับก็จะทลายโพรงออกมานะครับ ก็พฤติกรรมการพังโพรงของแม่นกออกมานะครับก่อนลูกก็จะพบเฉพาะ นกเงือกขนาดใหญ่คือนกเงือกหัวแรดและนกกกเท่านั้นนะฮะ เมื่อกี้ไม่ทราบว่าอ่านตกไปหน่อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเออถ้าลูกนก โตคับโพรงนะครับแม่นกก็จะพังโพรงออกมาให้นะครับ